คุณนายตาเอีย แล้วนั่นใครอ่ะ แม่อ้อมงงว่านักรบหรือว่าพี่สาวปอปื๊ด น่าจะเป็นลบอ่ะ คือแม่อ้อมงงไง ยังไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ <laughs> คือมันมันมันแอบอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันไม่เคล้าเคลียเราไงคะ เราก็เลยไม่แน่ใจ แต่ว่าคุณนายเขาอยู่ที่นี่นะคะ คุณนายเขาอยู่ตรงนี้ อืม แล้วถ้าเป็นพี่สาวปอปื๊ดอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ลบค่ะ มันมานอนรอแม่อ้อมตรงใต้ราวผ้า ถ้าเป็นลบจริงๆก็ดีใจนะ นี่คือแม่อ้อมยังดูไม่ออกเลยว่าใครนะ เออ เดี๋ยวนะคะ คือลบกับใต้เอียมันไม่มีปัญหากันอยู่แล้วไง ดูการกินดิคะ ดูการกิน ดูการกินก่อน น่าจะเป็นลบ ข้างหลังคอ ถ้าเป็นลบแม่อ้อมดีใจมากเลย ดูการกินนั้นไม่น่าจะใช่พี่สาวปอปื๊ด <laughs> ยังไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ มองตาเอียอยู่ เอีย <laughs> ใครลูกบอกแม่ที่เนี่ยแม่ยังไม่รู้เลย ฝนก็จะตกคือจะเดินมาเก็บผ้า เรื่องของเรื่องคือจะเดินมาเก็บผ้า ถ้าเป็นลบมันจะเดินเข้าบ้านแม่อ้อมไง ถ้าเป็นไอตัวดำอีกตัวมันจะไม่เข้า ยังสงสัยอยู่ว่าค่ะใครค่ะ ยังสงสัยอยู่ ยังตอบไม่ได้ ยังไม่กล้าเข้าใกล้ ถ้าพี่สาวปอปื๊ดไม่มีปัญหา แต่ถ้าพี่สาวปอปื๊ดไม่น่าหิวขนาดนี้ อืม ใครเอ่ย แม่ยังตอบไม่ได้ แล้วกรงก็ยังไม่ได้ปิด ยังไม่ได้ทำความสะอาด พอดีแม่อ้อมให้ช่างเข้ามาเปลี่ยนแผ่นใสบนหลังคาไงคะ เดิมเนี่ยมันอยู่ตรงกรงแมวเนี่ย อ่า สองแผ่น ทีนี้มันสว่างเกินไป แม่อ้อมต้องเอา ฟิวเจอร์บอร์ดปิดนะคะ เสร็จแล้วก็เลยย้าย ย้ายเอา อ่า แผ่นหนึ่งอะมาไว้ตรงใกล้ๆกรงพี่ฝน เพราะว่ามันไม่มีแผ่นใสแล้วมันมืด แล้วเนี่ย อากาศก็ครึ้มมาก กำลังจะเก็บผ้าก็เก็บไม่ได้ แล้วทีนี้อาหารก็ยังไม่อ้อมยังไม่ได้เดินเอาไปให้มันไง แต่เนี้ยมันกินนานนะเนี่ยตัวใหญ่มากอ้วนด้วย ใช่ไหมเอ่ย ใครเอ่ย แม่อ้อมยังไม่รู้เลยว่าใครนะเนี่ย เอาจริงๆ เอาจริงๆ ถ้าเป็นพี่สาวปอปื๊ดก็แล้วไป คือมา มา มาตามไง อืม อืม โอ้ยจะเก็บผ้าก็เก็บไม่ได้ จะตากผ้าก็ตากไม่ได้ จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ รอดูกันว่าใครเอ่ย หางมัน หางมันไม่ใช่พี่สาวปอปื๊ดอะค่ะ หางมันไม่ใช่นะ คือพี่สาวปอปื๊ดอะหางมันจะ จะเป็นพวงๆหน่อยนึง อุ้ย ส่องไม่ถูก ลบ ตกลงใช่ลบไหมเนี่ย เดี๋ยวอ้อมไม่อยากเดินไปใกล้ๆ กินนานนะคะ แน่นอนค่ะ พอแม่อ้อมเข้าใกล้นี่เตรียมจะนี่แล้ว เตรียมจะหนีแล้ว ลบแน่นอน ลบแน่นอนค่ะ ดูหาง กินไปลูก ไปละ แม่ไปละ ลบแน่นอน ดีแล้วลูกมาเนี่ย เออ มาขอแม่ก็ให้ลบนะ เออ มาขอแม่ก็ให้ลบเหรอลูก ลบค่ะ ใช่แน่นอน ไม่ใช่พี่สาวปอเปิด หาเรื่องมาเลย อย่าหาเรื่อง พี่สาว เอาตกลงไม่ใช่ ไอ้ลบจริงๆ <laughs> ขู่ ถ้าขู่แล้วก็ไอ้ลบแน่นอน พ่อพี่สาวปอปื๊ดจะไม่ขู่ ลบแน่นอน ลบกินไป มันขู่แม่อ้อม ถ้าเป็น ถ้าขู่แล้วก็นักรบแน่นอนค่ะ เพราะพี่สาวปอปื๊ดไม่ขู่แม่อ้อม ลบกินไปลูก กินไปครับ แต่ไม่กลัวเรานะ เออ โอเค แม่ไปละ ปอปื๊ด หนูกินไปลูกลบ ลบจะไปแล้วเหรอลูก ฮะ อุตส่าห์เอาน้ำให้ลบแล้วอ่ะ ลบไม่กินเหรอลูก ฮะ เดี๋ยวแม่ไปวางไว้ข้างนอกให้ลบแล้วกันนะ นะลูกนะ เออ อาหารมากินค่ะ กินค่ะ อืม กินน้ำ โอ้ ลูกเอ้ย โอเค นับรบปลอดภัย วันนี้เขานึกยังไงก็ไม่รู้ เข้ามาขอกิน ปกติลบมันจะไม่เข้า หลายวันแล้วที่มันไม่มาไง มันนานมากแล้วไง ดีใจ ดีใจค่ะ ที่เห็นสภาพมันยังปกติอยู่ แล้วยังมันก็ไม่ปลอดภัยดี ไม่เป็นอะไร เออ รู้จักมา มันไปไหนก็ไม่รู้นะ มันอาจจะไปไหน ไปเที่ยวไหนมาแล้วเพิ่งจะกลับมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้มันนะ <laughs> เอ้ย ดีใจ ดีใจค่ะ อย่างน้อยก็เห็นว่ามันมีชีวิตอยู่เนาะ เอาไปแล้วเหรอลูก ลบจะไปแล้วเหรอ ลบจะไปแล้วเหรอลูก ฮะ ลบจะไปแล้วเหรอ จะไปแล้ว เออ ไปแล้วเหรอลูก ไม่กลัว แม่อ้อมไปทำงานต่อแล้วค่ะ ฝนมันจะตก ไม่ไปไหนเลยค่ะนักรบ ว่าไงล่ะลูก ทำไมล่ะลบ กินอิ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่จะปล่อยพี่ฝนออกมาแล้วนะลูกนะ แม่จะปล่อยพี่ฝนออกมาแล้วนะ ฮะ ยังไงครับ ยังไงครับลบ อ้าวแตะเอีย อ่าลบ คือนักรบแน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นพี่สาวปอปื๊ดมันจะ alert นะคะ มันจะ alert แต่นี่มันเนี่ยค่ะ ไปกินต่อข้างนอก เพราะว่าแม่อ้อมให้ไม่ได้ข้างใน เดี๋ยวพี่ฝนมันออกมากิน เพราะเดี๋ยวแม่อ้อมจะปล่อยพี่ฝนออกมาแล้วนะคะ จะทำความสะอาดบ้าน ก็คือเจ้าลบ ขู่ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้มานอนใต้มอเตอร์ไซค์ พอดีแตะเอียมา ก็เลย เนี่ย เนี่ย เนี่ยนางตัวดี แล้วเขาไม่มี เขาไม่มีปัญหากันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขา อ่า รู้จักกันมาก่อน <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจ ความดีใจของแม่อ้อม <laughs> ทำงานต่อแล้วค่ะ นี่แตะเอียมันก็ไม่รู้ไปไหนนะคะ นี่มันปกติเนี่ยมันจะห่วงกินนะ แล้วมันก็จะมาเล้าหรือแม่อ้อมนะ แต่เนี่ยมันไม่มาเล้าหรือมันไม่มาอะไรเลยนะคะ มันก็แบบนั่งเฝ้าลบนอนเฝ้าลบนะ แล้วนี่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ไม่ไปสนใจเรื่องกินเรื่องอะไรเลยนะคะ เออ มานั่งเฝ้าลบ ลบมันก็นอนตรงนี้จนพี่ฝนมา ลบมันก็เลยออกไป เดี๋ยวถ้าเขาว่าลบอ่ะ ถ้ามันกลับมาแล้วมันได้กินอย่างเงี้ย มันก็คงจะมาหาแม่อ้อมทุกวันละค่ะ แม่อ้อมก็สบายใจแล้วนะ ส่วนแต้เอียนี่ก็หายหัวไปเลยนะคะ หลังจากที่เจอนักรบและนอนเฝ้ากันมองกัน แล้วก็หายหัวไปไหนไม่รู้ตอนนี้ <laughs> ดีใจมากค่ะ แอบนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ แอบนอนอยู่นี่ลบ ไม่หนีไปไหน ก็เข้าไปในบ้านนะลูกนะ ฝนฟ้าตกไปในบ้านนะลูกนะลบนะ รู้ไหมลูก ลบเข้าบ้านนะลูกนะ เออ เข้าบ้านไปอยู่บ้านแม่นะลูกนะ รู้ไหมลูก เข้าบ้านไปอยู่นี่เมื่อกี้คือพี่ฝนเดินออกมาค่ะเลยเดินเลยเลยหลบออกมา เพราะเมื่อกี้นอนขวางประตูอยู่หน้าบ้าน แต่เนี้ยพี่ฝนพี่ฝนออกมา นะลบนะ ลบเข้าไปอยู่ในบ้านนะลูกนะ ลบเอ้ย ดีใจ ดีใจออกนอกหน้า <laughs> เดี๋ยวเอาไปทำงานต่อก่อนค่ะ